เราซื้อที่ดินมาแต่ไม่ได้โอนให้ถูกต้องตามแบบของนิติกรรม ต่อมาหลายปีอยู่ๆก็มี บุคคลอื่นมาฟ้องขับไล่ให้เราออกจากที่ดิน เมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็เข้าไปสู้ ในคดีว่าเรานั้น ได้ครอบครองที่ดินแปลงนี้ได้ทำประโยชน์ในที่ดินแปลงนี้อย่างเป็นเจ้าของโดยเปิดเผย ไม่ได้ครอบครองแทนบุคคลอื่น แล้วก็เมื่อดู โจทก์ที่เข้ามายื่นฟ้อง เขาเป็นเจ้าหนี้ของ ลูกหนี้ซึ่งลูกหนี้นั้นไปยืมเงินของเจ้าหนี้แล้วไม่ผ่อนชำระเจ้าหนี้ก็ยื่นฟ้อง แล้วก็บังคับคดีแล้วก็เมื่อไปสืบทรัพย์สินปรากฏว่ามีสำเนาโฉนดที่ดินแปลงที่เราครอบครองอยู่ ซึ่งเราซื้อ ที่ดินแปลงนี้มาโดยไม่ได้ ไปจดทะเบียนโอนให้ถูกต้องตามแบบของนิติกรรม เมื่อเจ้าหนี้ยึดทรัพย์สินแล้วก็มีคำบังคับคดีขายทอดตลาด เมื่อขายทอดตลาดนั้นเจ้าหนี้ก็ เป็นผู้ที่ไปซื้อที่ดินจากการขายทอดตลาดมาด้วยตนเอง เมื่อซื้อมาได้แล้วก็ มีการตั้งเรื่อง แล้วก็มาฟ้องขับไล่ให้เราออกไปจากที่ดินซึ่งเราได้สร้างบ้านอยู่ในที่ดินแปลงนั้น เมื่อเราได้รับคำฟ้องแล้วเราก็เข้าไปต่อสู้คดีว่าเรานั้น เป็นเจ้าของที่ดินครอบครองที่ดินแปลงนี้โดยสงบเปิดเผยเป็นเจ้าของไม่ได้ครอบครองแทนบุคคลอื่นบุคคลใดหรือเจ้าของที่ดินเดิม และเราไม่ได้เป็นบริวารของเจ้าของที่ดินเดิมเราเป็นเจ้าของที่ดิน ด้วยโจทก์เขาฟ้องว่าเรานั้นเป็นบริวารของเจ้าของที่ดิน ก็คือเป็นญาติพี่น้องอาศัยอยู่ในที่ดินแปลงนั้นโดยอาศัยเป็นตัวแทน ของเจ้าของที่ดิน ซึ่งเราไม่ได้เป็นเจ้าของเราก็ได้มีการนำสืบต่อสู้คดีโดย เราเข้าไปอ้างเป็นพยานนำสืบแล้วก็ เอาชาวบ้านบริเวณนั้นแล้วก็ผู้นำท้องที่แล้วก็ ใบเสร็จเสียภาษีว่าเรานั้นได้ชำระภาษี บำรุงท้องที่คือทำมาหากินในที่ดินแปลงนี้อยู่ตลอด เมื่อสืบพยานหลักฐานกันเสร็จ ก็มีความเห็น ก็มีข้อเท็จจริงซึ่งได้ มีความวินิจฉัยพิพากษามาว่า เราซึ่งเข้าไปอยู่อาศัยตั้งนานได้ซื้อที่ดินมาจากเจ้าของแต่ไม่ได้ทำนิติกรรมโอนกันให้ถูกต้องตามแบบของนิติกรรม แต่เราได้นั้นได้ครอบครองอย่างเป็นเจ้าของเข้าไปสร้างบ้านทำประโยชน์ในที่ดินซึ่งมีพยานมีผู้นำท้องที่ได้เข้ามาเบิกความยืนยันรับรอง เรานั้นได้ครอบครองอย่างเป็นเจ้าของไม่ได้เป็นบริวารของ ลูกหนี้ซึ่งเป็นเจ้าของเดิม ศาลก็ได้ มีความเห็นพิพากษาว่า เรานั้นอยู่ในที่ดินแปลงนี้อย่างเป็นเจ้าของไม่ใช่บริวารโดยมีอำนาจหรือมีสิทธิพิเศษ ศาลก็เลยพิพากษายกฟ้องขับไล่ ก็แปลว่าคดีนี้นะครับ คดีนี้เราชนะคดีด้วยเหตุที่ว่า เรานั้นได้อยู่ในที่ดินได้ครอบครองได้ทำประโยชน์อย่างเป็นเจ้าของเราไม่ได้เข้าไปครอบครองแทนบุคคลอื่นและเราไม่ได้เป็นบริวาร ของบุคคลอื่นก็คือเราไม่ได้เป็นลูกเป็นหลานไปอยู่อาศัยโดยเป็นตัวแทนของเจ้าของ เราเข้าไปอยู่อาศัยโดยเราเป็นเจ้าของเอง หากท่าน ซื้อที่ดินมาหรือท่าน ก็ยกที่ดินให้เราหรือเราก็แย่งกันครอบครองที่ดินแปลงนั้น เกิน1ปีหรือ หากเป็นโฉนดเกิน10ปีแปลว่าเราเป็นเจ้าของแต่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของในทางนิติกรรม ที่มีการโอนกันให้ถูกต้องตามแบบแต่หากเราถูกฟ้องขับไล่ให้ออกจากที่ดิน นะครับเราจะต้องเข้าไปสู้คดีเพื่อให้เห็นว่าเรานั้น ครอบครองอย่างเป็นเจ้าของ หากเราไม่ไปศาลไม่ไปสู้คดี เราก็โดนขับไล่ให้ออกจากที่ดินนะครับเพราะเราไม่ได้แสดง สิทธิ แสดงอำนาจความเป็นเจ้าของให้เห็นว่าเราคือเจ้าของตัวจริงผู้ที่มีชื่ออยู่ในโฉนดหรือผู้ที่มีชื่ออยู่ในนส.3เขาไม่ได้เป็นเจ้าของเขาเพียงแต่มีชื่ออยู่ เท่านั้น หากเราไม่ไปศาลหากเราไม่สู้คดี หรือสู้คดีแล้ว เราไม่สามารถที่จะนำ พยานบุคคลหรือพยานเอกสาร สืบพิสูจน์ให้เห็นว่าเรานั้นได้ครอบครองอย่างเป็นเจ้าของจริงเราก็มีโอกาสที่จะพ่ายแพ้คดีได้นะครับ เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนในการนำสืบต่อสู้คดี นะมีต้องใช้พยานหลักฐานอะไรบ้างเอกสารอะไรบ้างพยานบุคคลบุคคลใดบ้างนะครับหากท่านมีปัญหา รีบไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จัก แต่ท่านไม่รู้จักทนาย คนใดโทรมาปรึกษาทนายณัฐเมืองนครได้ครับยินดีให้คำปรึกษาสวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.